สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า นี่มันป้าเพนพามาเข้าครัวเหมือนเดิม พามาขยำหมูแดดเดียวจ้า ขยำไว้แล้วก็จะตากกับแอร์ร้อนจ้ะทุกคน ไปชมกันเลยเนาะ ป้าเพนก็ไม่ได้ใส่เครื่องอะไรมากใส่เกลือ ผงชูรสแล้วก็ พริกไทย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย นิดหน่อยอย่างละช้อนจ้ะทุกคน ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยช้อนหนึ่งน้ำตาลช้อนหนึ่ง ช้อนกินข้าวอ่ะทุกคนแล้วก็น้ำมันช้อนหนึ่ง ใส่พริกไทยด้วย พริกไทยก็ช้อนเล็ก นิดหน่อยประมาณเอาทุกคน อันนี้หมูตั้ง โลกว่าโลกับ2 ขีดจ้ะทุกคน ก็จะหมักไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ จะตากบนแอร์ร้อน เอาแหลบไว้ปิดไว้แล้วก็เข้าตู้เย็น ไว้สักชั่วโมงก็จะตากแอร์ร้อนจ้ะ อันนี้ที่เป็นเหลืองๆนั่นคือ ผงรสดีนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าเป็นของเวียดนาม ไปซื้อของไทยไม่มี นางชี้ให้เอาอย่างนี้เขาบอกว่าของเวียดนาม รสดีเวียดนามเขาว่าป้าเพนก็เลยเอามาห่อหนึ่งห่อใหญ่ไปเลย แต่ว่ากินมันก็เค็มมากเลย มันก็เค็ม ใส่อะไรก็เค็ม มันจะไม่อร่อยเหมือนของไทยเรา แต่มันไม่มีมันก็แก้ขัดได้ทุกคน ป้าเพนก็เพิ่งเคยเหมือนกันแหละ ไปซื้อร้านไทยร้านเวียดนามมา ก็ได้แต่ว่าผงชูรสได้ของไทยมาแต่ว่ารสดีไม่ได้ เจ้าก็ขยำขยำ แล้วก็จะเข้าตู้เย็น แล้วก็เอาตากไข่ซุงสัก คืนหนึ่งเช้าก็ทอดได้แล้วทุกคน ป้าเพนทอดไปแล้วอันนี้เพิ่งลงคลิป ขยำ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง ประมาณช้อนหนึ่งให้มีรสชาติเพราะเราใส่รสดีแล้วมันจะเค็มนะ อะไรแบบนั้นน่ะ แล้วใส่ซอสน้ำมันหอยเพื่อให้มัน อร่อยเฉยๆให้มันนัวๆ จะ ชั่วโมงนึงใส่ตู้เย็นแล้วก็จะตากค้างคืนไว้ตาก ที่ข้างบนไหซุงเอาฟูเรียรองแล้วก็ ฟูเรียอย่างใสอ่ะอย่างเป็นใสๆวางยาวเลยแล้วก็เปิดไหซุงให้ แรงหน่อยเช้ามาก็แห้งหมดแล้วทุกคน มันก็จะเป็นหมูแดดเดียว บ้านเหมือนบ้านเราเดะเลยอ่ะ เปิดไหซุงแบบประมาณเบอร์2เบอร์3อะไรอย่างเงี้ย ค้างคืนไว้เช้าก็แห้งแล้วทุกคน เนี่ยป้าเพนเอาตากไว้เลย แบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะตากแบบนี้เลย แหลบไว้แล้วชั่วโมงนึงแล้วก็เอามาตาก ป้าเพนเอามาตาก เวลาเนี่ยตากไว้ค้างคืนเห็นเปล่าฟูเรียใส่อย่างใสๆอ่ะเราเอารองมันจะได้ไม่สกปรก แล้วก็จะเปิดไหซุงประมาณเบอร์3เบอร์4ก็ใช้ได้แล้วเช้าขึ้นมาก็ทอดได้แล้วทุกคนถ้าใครยังไม่เคยลองเลยแบบเนี้ยไม่ต้องไปหาแดดเดือดตากอย่างนี้ก็แห้งเหมือนกัน จ้ะทุกคน เนี่ยตามอย่างนี้เลย เปิดไหซุงร้อนๆเอา โอเคนะทุกคนป้าเพนมาทำ ขยำหมูก็แดดเดียวให้ดูแล้วก็ตากให้ดูไหซุงมีตับอยู่หน่อยนึง ป้าเพนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า